สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ น้อยมากเลยนะครับที่โอจะมารีวิวรถทำมาหากินนะครับ เป็นรถที่สามารถเอาไปวิ่งร่วมได้นะครับ แล้วก็สามารถทำรายได้ให้เราเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าโอนี้นะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 นะครับเขาจะเรียกกันว่าตัวกระสือนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีแต่หัวไม่มีกระบะนะครับ ที่เห็นอยู่อันนี้คือเขาเรียกว่าต่อตู้เย็นนะครับ เวลาขนส่งอาหารแช่แข็งหรืออาหารทะเลครับเขาก็จะใช้รถพวกนี้นะครับในการวิ่งร่วมกันนะครับ ตัวนี้มันเป็น 2.4 เกรด Entry นะครับ ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะครับ แล้วก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำล้อกระทะเนี่ยมันเหมาะสำหรับการบรรทุกอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ที่แก้มรถแทนนะครับ มือจับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เพราะมันเป็นเกรด Entry นะครับ ทางเรานะครับติดตู้ของยี่ห้อ MPC นะครับ เป็นรถตู้มาตรฐานที่ใช้กันทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้เย็นตู้แช่แข็งนะครับ อุณหภูมิเนี่ยจะได้ถึง-25 องศาเลยนะครับ เดี๋ยวโอเปิดให้ดูนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับ นี่คือข้างในของรถตู้แช่แข็งนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใช้เนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะทำจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมีตู้แอร์อยู่ข้างในนะครับ ไว้สำหรับ ทำความเย็นนะครับ ปรับอากาศเนาะ อันนี้จะเหมาะมากนะครับ เวลาเราไปวิ่งร่วมวิ่งขนส่งเกี่ยวกับพวกแช่แข็งนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับจะมีบันไดในการเหยียบขึ้นไป เอาของเอาสัมภาระลงมาแล้วก็เอาขึ้นเอาลงนะครับไฟเบรกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยตรงตู้เขาเลยนะครับความสูงนะครับก็จะเป็นความสูงมาตรฐานของเขานะครับอยู่ที่1.80 เมตรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นตู้พวกนี้ความสูงก็จะอยู่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนพวกรถตู้ทึบล้อก็ยังใช้ล้อกระทะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าล้อกระทะของ Revo เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้นะครับเห็นด้านบนไหมครับลูกค้าอันนี้ด้านบนเนี่ยมันจะติดตั้งอินเตอร์คูลเลอร์ไว้นะครับ อันนี้สังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าติดตู้เย็นเนี่ยมันจะมีแหงนยื่นออกมาเป็นคำว่า MPC แต่ว่าจะมีบางรุ่นที่จะมีเฉพาะตู้สีขาวอันนั้นเขาเรียกว่าตู้ต่อทึบเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่มีเครื่องทำความเย็นให้นะครับลูกค้าก็คงอยากรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างนะครับเพราะว่ารถตัวนี้อาจจะไม่แพงมากแต่ตู้เย็นเนี่ยอาจจะราคาเป็นแสนอยู่แล้วนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเงื่อนไขนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับเคยมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผ่อนมาแล้วเกิน2ปีนะครับสามารถเอามาฟรีดาวน์แล้วไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยนะครับส่วนพนักงานบริษัทนะครับถ้าคนไหนนะครับอยากทำอาชีพเสริมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับอายุงานนะครับมากกว่า2ปีนะครับรับเงินผ่านบัญชีนะครับมีสลิปเงินเดือนนะครับอันนี้ก็สามารถเอามาฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับรถรุ่นนี้ยอดผ่อนมันแพงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฟรีดาวน์นะครับยอดผ่อนตัวนี้นะครับโอบอกได้เลยนะครับถูกมากเลยครับผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 กว่าบาทเองนะครับลูกค้าอย่าลืมนะครับรถคันนี้สามารถทำมาหากินให้เราเนี่ยมีรายได้ 4-5 หมื่นถือว่าคุ้มมากเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับถ้าอยากจะรู้ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับสามารถโทรหาโอแล้วก็ตากล้องได้นะครับยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับ TOYOTA ON AIR นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับและถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากให้เรารีวิวรถคันไหนหรืออยากจะสอบถามโปรโมชั่นอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับรอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ